Mr. Green, welcome to my channel, Hot News.
ชมไฮไลท์วอลเลย์บอลหญิงไทยสร้างประวัติศาสตร์ศึกเนชั่นลีกเกมพ่าย สหรัฐ ศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 สนาม 2 ที่สมาร์ทอาราเนตาโคลิเซียมเมืองเกินซิตี้ประเทศฟิลิปปินส์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ 14 ของโลก และมีคะแนนเป็นอันดับ 8 ของรายการสถิติชนะ 4 แพ้ 3 เกมล่าสุดแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซตลงเล่นเป็นแมตช์สุดท้ายสนามนี้พบกับสหรัฐอเมริกาทีมอันดับ 1 ของโลกและอันดับ 2 ของรายการในเวลานี้จากผลงานชนะ 6 แพ้ 1 โดยนัดล่าสุดชนะจีน 3-0 เซตสถิติของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดไทยชนะ 2 ครั้งญี่ปุ่นชนะ 3 ครั้งสถิติ 5 นัดหลังสุดไทยเจอกับสหรัฐอเมริกาแพ้ทั้งหมด นัดนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลส่งผู้เล่น 6 คนแรกชุดเดียวกับเกมพบญี่ปุ่นซึ่งประกอบไปด้วยอัชราพรคงยศ พิมพิชยากกรำ แก้วกัญญากมุลทลา จรัสพรบรรดาศักดิ์ ชัชชุอรโมกศรี พรพันธ์เกิดปราดส่วนตัวรับอิสระเปลี่ยนมาใช้ปิยนุชแป้นน้อย เซตแรกสาวไทยทำได้ดีนำก่อนแต่สหรัฐอเมริกามาเร่งทำแต้มไล่มาเสมอ 3-3 แต่หลังจากนั้นสาวไทยเล่นได้อย่างแน่นอนทั้งจังหวะรับบอลแรกและการเข้าทำโดยเฉพาะชัชชุอรโมกศรีกับอัชราพรคงยศที่ทำแต้มต่อเนื่อง ทำให้ทำคะแนนทิ้งห่างและชนะไปได้ก่อน 25-17 ไทยขึ้นนำ 1-0 เซตที่ 2 สหรัฐอเมริกามีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นเริ่มเซตด้วยการทำแต้มนำพร้อมปรับเกมรับทำคะแนนได้จากลูกหัวเสาจากทั้งเนียรีและเชียก้าออกโบกูแม้สาวไทยจะพยายามทำแต้มไล่มาแต่ไม่ทันเซตนี้สาวไทยแพ้ไป 13-25 สหรัฐอเมริกาตีเสมอ 1-1 เซตที่ 3 สหรัฐอเมริกาเริ่มต้นด้วยการทำแต้มขึ้นนำแต่สาวไทยก็พยายามคุมจังหวะทำแต้มไล่มาเสมอที่ 8-8 จากนั้นลูกยางสาวไทยพลิกขึ้นนำ 11-10 แต่สหรัฐก็กลับมาสู่เกมตามมาเสมอ 14-14 หลังจากนั้นทั้งสองทีมผลัดกันทำแต้มสลับกันนำสลับกันตามแต่ช่วงท้ายเซตสหรัฐอเมริกาอาศัยประสบการณ์เก็บแต้มชนะไปได้ 25-23 พลิกขึ้นนำ 2-1
Many thanks for watching. Please subscribe for more videos.